ใครที่กำลังมองหาครับรถเก๋งอีโก้คาร์ครับสุดประหยัดครับสภาพนางฟ้ารูปแบบสไตล์ซีดานสี่ประตูกว้างขวางครับพร้อมชุดแต่งรอบคันต้องคันนี้ครับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆกับเจ้าของแค่มือเดียวนะครับกับเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ในส่วนตัวโฉมรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าครับที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับหลอดลูกแก้ว แอล อี ดี นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตของตัวสปอร์ตี้รอบคันแม็กแต่งครับสี่ล้อครับของสมุไรหกก้านนะครับขนาด สิบห้า นิ้ว ในส่วนของตัวงานท้ายนะครับคันนี้ทำการติดตั้งงานสปอยเลอร์ให้พร้อมนะครับพร้อมชุดแต่งของตัวสปอร์ตี้ด้านหลังให้แล้ว เสาสัญญาณ Shark Tail ครับด้านบนมีให้พร้อมติดตั้งงานกันสาดให้ประตูทั้งสี่บาน ภายในครับทำการหุ้มเบาะหนังครับเป็นเบาะสี two-tone นะครับ เบาะสภาพเดิมๆสวยๆพร้อมพวงมาลัยสามก้านครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับพร้อมแอร์ manual ครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ ซี วี ที นะครับห้ามพลาดรับชมกับรถเก๋งอีโก้คาร์ครับรูปแบบซีดานครับสไตล์สุดประหยัดครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองเลยครับวันนี้ครับเราอยู่ที่โกดังสามครับของทางสาขาหนึ่งบริษัทเพชรยนต์ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร ด้านหน้าครับเรามีครับรถเก๋งครับสไตล์ซีดานสี่ประตูกว้างขวางครับสุดประหยัดครับสภาพนางฟ้าสวยๆครับพร้อมชุดแต่งรอบคัน กับเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะครับ กับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง ครับ จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆกับเจ้าของแค่มือเดียวนะครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับกับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้หรือสามารถเข้ามาทดลองขับ ก่อนได้ครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งของบริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ซอยศรีไทย หกสิบแปด นะครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสอง เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับในส่วนตัวรุ่นนี้นะครับในส่วนตัวโฉมรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าครับที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับหลอดลูกแก้ว แอล อี ดี นะครับงานด้านในตัดด้วยงานสกินครับโครเมียมเดิมๆสวยๆนะครับ ในส่วนตัวริ้วรอยของตัวงานโคมครับสภาพเดิมๆใสๆสวยๆนะครับไม่มีรอยครับแตกหรือรอยร้าวของตัวงานโคมครับกระจังหน้าด้านหน้าครับโครเมียมสี silver สี่ชั้นพร้อมโลโก้หรือแบชของตัว Suzuki ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิม ไฟฝั่งขวาสภาพเหมือนเดิมครับโคมแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับพร้อมคันนี้ครับมาพร้อมกับงานติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดครับคันนี้มีการติดตั้งสเกิร์ตของรอบคันครับของตัวสปอร์ตี้ให้พร้อมแล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวงานเลขทะเบียนครับลูกค้าจะได้เลขทะเบียนครับของสี่ขอไข่พอสำเภาครับห้าเจ็ดสี่เก้าของกรุงเทพมหานครถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับรถเก๋งอีโคคาร์ครับสุดประหยัดครับสไตล์ซีดานสี่ประตูกว้างขวางคันนี้สามารถโทรมาหาผมได้เลยครับเตเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมบนนี้ได้ ในส่วนของตัวงานฝากระโปรงนะครับให้ดูนะครับริ้วรอยนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรง curve เดิมๆสวยๆนะครับ บริษัทรถยนต์ของเราครับทุกคันรถทุกคันที่เข้ามาครับรถของเราคัดเกรดคัดคุณภาพครับการันตีโครงสร้างเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับถ้าลูกค้ารับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อมาในส่วนตัวงานกระจังด้านหน้านะครับแนบชิดติดเหมือนเดิมครับมาพร้อมกับงานแม็กครับแต่งครับสี่ล้อของตัวซามูไรนะครับแม็กสิบห้านิ้วครับเป็นแม็กหกก้านนะครับน็อตสี่รูนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสพอฝาค้อมฝาครอบของตัว Brembo ให้ ในส่วนของตัวงานของตัวยางนะครับคันนี้ได้ยางเป็นปีสองพันสิบแปดนะครับซีรีส์ยางหนึ่งเก้าห้าความหนาห้าสิบเป็นยาง อาร์ สิบห้านะครับถ้าลูกค้ามาดูรายละเอียดของตัวงานยางนะครับรู้สึกว่าปีเก่าไปผมทำการเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้ครับเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดทับต้องสี่ล้อเลย โช้คด้านหน้าแห้งๆนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับหรือการดัดแปลงส่วนตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวบดครับยังเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวของตัวงานซุ้มล้อนะครับ ด้านข้างมาพร้อมกับงานไฟเลี้ยวนะครับตรงด้านงานด้านข้างของตัว ตัวต่อตัวถังของตัวรถยนต์นะครับ กระจกด้านหน้าแท้ๆเดิมจากโรงงานคันนี้ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้าครับมาให้แล้วครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรอบคัน กรอบงานกระจกมองข้างครับเป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับงานชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันของตัวงาน sporty ครับตัดด้วยงานสี skin ครับสีแดงสวยๆนำจับงานประตูนะครับเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับมีการลอยมือให้พร้อมพร้อมกับติดตั้งงานกันสาดให้ประตูทั้งสี่บานแล้ว ในส่วนของรายละเอียดครับของคันนี้ครับภายในนะครับคันนี้ ภายในครับแผงประตูเป็นงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงานครับ trim ครับสีบอลสีเงาเงาเดิมๆสวยๆนะครับพร้อมกับงานวัสดุ soft touch ด้านข้างที่เป็นเบาะหนังสีดำจดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับลำโพงมีให้นะครับ รายละเอียดของตัวงานโครงสร้างของตัวงานเสา A ฝั่งซ้าย ให้ดูน็อตของตัวงานยึดแผงประตูนะครับ mark สีแต้มสียังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับรอยโครงสร้างของตัวงานเสา A ด้านในน็อตไม่มีรอยขยับนะครับหรือการทำสีเพิ่มเติมมารอยของตัวเม็ดอาร์คครับ marking โครงสร้างของตัวแผงประตูกลมๆเดิมๆนะครับจากโรงงานทั้งด้านบนและก็งานของตัวด้านข้าง เป็น arc marking ครับเดิมๆสวยๆคันนี้ไม่มีการครับ อ่า ชนพลิกคว่ำจมน้ำครับหรือกับการกับสีแน่นอนสติ๊กเกอร์ของการผลิตครับคันนี้มีให้ครับด้านข้างพร้อมให้ดูรายของตรงงาน detail ของตรงงานเสา B ครับด้านข้างฝั่งซ้าย ด้านในมาพร้อมกับงานครับคันนี้เบาะหุ้มเป็นงานเบาะหนังนะครับตัดด้วยงานตะเข็บด้ายสีแดง เบาะครับเป็นงานสี two-tone นะครับเบาะเดิมๆสวยๆครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยย่นนะครับเบาะปรับเป็น manual นะครับพร้อมกับด้านข้างของตัวแผงประตูตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆสวยๆเลยคันนี้กับรถปี สองพันสิบแปด นะครับกับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด ครับกับเลขไมล์แค่หลักหมื่นครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ ในส่วนตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับเหมือนกันครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงาน trim ครับสีเทาสวยๆนะครับเงาวัสดุ soft touch มีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้เหมือนกันประตูทั้งสี่บาน รายละเอียดของตัวโครงสร้างของตัวงานเสาบีนะครับ mark สีหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ body งานเสาบีสีเดิมๆโครงสร้างของตัวรอยเม็ดอาร์คครับของตัว แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกลมๆเดิมๆทั้งด้านบน แล้วก็งานด้านข้างนะครับ body งานเสาซีเดิมๆสวยๆ ภายในทำการหุ้มเบาะหนังเป็นสไตล์สี two-tone นะครับ เบาะครับเดิมๆสีดำตัดด้วยงานตะเข็บด้านข้างสีแดงสาย safety belt มีให้พร้อมกับที่วางแขนนะครับกับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ กระเป๋าจิงโจ้มีแห้งสองฝั่งนะครับกับที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆด้านด้านล่างนะครับ งานพรมมีให้แล้วนะครับงาน headroom เดิมๆครับสีเบจด้ามจับงานมีให้พร้อมกับลายของตัวงานไฟด้านตรงกลาง ในส่วนของรายละเอียดครับคนนี้แม็กครับด้านหลังฝั่งซ้ายแม็กสมไลสิบห้านิ้วหกก้านนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดัมยางผมทำการเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับให้ทั้งสี่เส้นนะครับ โช้คด้านหลังแห้งๆครับเดิมๆจากโรงงานนะครับรายละเอียดของตัวงานสเกิร์ตติดตั้งให้พร้อมสวยๆงานไฟท้ายจะเป็นงานหลอดไส้ทั้งสามหลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มแล้วก็งานไฟถอยพร้อมโลโก้หรือแบตของตัว Suzuki ครับมีให้ของตัว Suzuki Ciaz งานสปอยเลอร์ด้านหลังของของตัว Sporty ติดตั้งให้แล้วนะครับงานด้านล่างมาพร้อมกับงานไฟทับทิมครับทั้งสองจุด ในส่วนของตัว detail ครับด้านงานฝาท้ายนะครับให้ดูริ้วรอย หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับท่านด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ รายละเอียดของตัวโครงสร้างตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับ ดูได้จากรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับรอยร่องน้ำเดิมๆเม็ดอาร์ค marking ในส่วนของตัวภายในครับคันนี้ถาดรองมีให้พร้อมนะครับ คันนี้เป็นชุดนะครับปะยางให้พร้อมครับดูโครงสร้างของตัวด้านล่างนะครับ ไม่มีการเคาะงานเชื่อมต่อเพิ่มเติมมานะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับมีไฟให้พร้อมรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำหรือการชนโครงสร้างด้านท้ายมาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนตัวงานฝั่งขวาครับให้ดูกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมครับแม็กด้านหลังนะครับแม็กซามูไรครับสิบห้านิ้วหกก้านนะครับสภาพแม็กครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับโช้คแห้งๆเดิมๆนะครับประตูด้านหลังครับ ฝั่งขวา พลาสติกเดิมๆนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้พร้อมลำโพง โครงสร้างงานเสาบีหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับด้านขวา งานเดิมสีเดิมนะครับ เม็ด arc marking ของตัวงานแผงประตูนะครับ เม็ด arc marking เดิมๆนะครับจากโรงงาน ในส่วนตัวงานเสา C นะครับให้ดูริ้วรอยนะครับไม่มีริ้วรอยของการกลับสีนะครับหรือการทำงานเก็บงานสีเพิ่มเติมมา รายละเอียดครับของตัวแผงด้านหน้านะครับของตัวล้อแม็ก สภาพแม็กเดิมๆนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดัมนะครับฝาครอบ Brembo มีให้โช้คแห้งๆครับเดิมๆนะครับจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติก การติดติดของตัวบทครับยังมีให้เหมือนเดิมแต่นั้นหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวภายในแผงประตู คันนี้ครับลูกค้าจะได้กุญแจเป็นกุญแจครับของตัวรีโมทนะครับ มาพร้อมกับแผงประตูครับกระจกพับปรับเป็น manual นะครับมี ตัวล็อกกระจกให้ central lock ครับ one touch auto เป็นประตูบานของบุคคลที่ขับนะครับสามบานที่เหลือเป็นขึ้นลง manual ปกติที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้โครงสร้างงานเสา A ฝั่งขวา mark สีหัวน็อตเดิมๆนะครับสีเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับรอยของตัวรอยเป็น arc marking กลมๆเดิมๆนะครับจากโรงงานทางด้านบน และก็ด้านข้าง ในส่วนของรายละเอียดของตัวงานเสา B นะครับ ไม่มีร่องรอยของการถอดนะครับหรือการชนโครงสร้างของตัวงานด้านข้างสติ๊กเกอร์การตอลมยางมีให้เบาะด้านในสภาพเดิมๆตึงๆสวยๆครับเป็นเบาะปรับเป็น manual พร้อมพวงมาลัยสามก้านมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ ในส่วนของตัวคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับด้วยแรงม้าขนาด เก้าจุดเก้าเอ็ด แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ครับกิโลต่อลิตรนะ ในส่วนของรายละเอียดครับของ พวงมาลัยครับทำการปรับได้ครับขึ้นลงสองทิศทางนะครับพร้อมหน้าปัดไมล์ครับของการใช้งานคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ หน้าปัดไมล์เป็นดิจิตอลนะครับฝั่งซ้ายเป็นวันรอบตรงขวาเป็นความเร็วรอบนะครับพร้อมกับไฟด้านหน้าที่ปรับเป็น manual แล้ว ในส่วนตัวคันนี้ครับมีปุ่มของไฟตัดหมอกครับมีที่ใส่ของเล็กน้อยตัดด้วยงานครับสกินครับขอบของตัวช่องแอร์ที่เป็นงานสี silver โครเมียมพลาสติกขึ้นรูปนะครับ พร้อมกับตัดลายของตัวกรอบครับช่องแอร์ที่เป็นงานสี silver โครเมียม เครื่องเล่นนะครับ ซี ดี นะครับฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ใส่ ซี ดี ได้นะครับสามารถทำการครับเชื่อมต่อพอร์ตของตัวครับ เอ ยู เอ็กซ์ ในการเชื่อมต่อสัญญาณของตัวบลูทูธครับมีพอร์ตของตัว ยู เอส บี ให้ แอร์เป็นแอร์ manual นะครับคันนี้มาพร้อมกับรายละเอียดของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น ซี วี ที นะครับมีช่องใส่ขวดน้ำแก้วน้ำของตัวด้านข้างให้ เกียร์อัตโนมัติครับ พี ที เปลี่ยนครับ พี อาร์ เอ็น ดี แอล นะครับ ผมทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์กับคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดครับเบรกมือมือเป็น manual นะครับคันนี้งานวัสดุอยู่บล็อกตรงกลางเป็นวัสดุของหนังหุ้มนะครับอยู่บล็อกครับเล็กๆครับคันนี้แอร์แบ็กด้านข้างครับมีให้เกเรนชักมีให้เหมือนเดิม เอกสารครับ คันครับรถของเราครับ รับมาซื้อสดทุกคันครับของทางยนต์นะครับสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้นะครับกับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ครับปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆครับกับเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับในส่วนตัวแผงบังแดดนะครับด้านข้างไม่มีกระจกให้นะครับไฟคอนโซลตรงกลางมีให้พร้อมแผงบังแดดครับบานบุคคลที่ขับไม่มีกระจกให้นะครับกระจกมองหลังเป็นตัดแสง manual ปกตินะครับ รถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับกับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับกับเลขไมล์ครับแค่หลักหมื่นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องในรถด้วยกันครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเบนซินครับสุดประหยัดครับ ขนาดเครื่องยนต์ครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรครับ สิบหก วาล์วครับ สี่สูบเลยครับคันนี้แรงม้าของเขาอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตรครับรองรับน้ำมันครับที่เป็นแก๊สโซฮอลครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ ครับตรงนี้เติมได้หมด รายละเอียดของตัวห้องเครื่องครับสภาพรอบเครื่องเดินๆนิ่งๆปกตินะครับไม่มีรอยของการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์หรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ดู mark สีแต้มสีของตัวงานเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดของตัวงานโครงสร้างฝากระโปรง หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับถ้ามีขยับผมบอกเลยมีถอดแต่คันนี้ไม่มีรอยของการถลอกของตัวขอบของน็อตขอบสีนะครับรอยเม็ดอาร์ตตะเข็บซิลิโคนนะครับสภาพเดิมจุดของการความร้อนครับมีให้ด้านหน้าไม่มีการครับตัดต่อหรือการเชื่อมต่อการเคาะงานเพิ่มเติมมานะครับ งานฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะครับให้ดูหัวน็อตนะครับ เดิมๆคมๆสวยๆแก้มงานฝั่งซ้ายครับ ในส่วนของตัวเลขตัวถังครับยังอยู่ชัดเจนนะครับเหมือนเดิมนะครับคันนี้ด้านหน้าชุดเบรก เอ บี เอส ครับมีให้ระดับของตัวน้ำมันเบรกครับมีให้ครบครับโครงสร้างของตัวงานด้านในนะครับน็อตไม่มีรอยขยับครับรอย mark สีแต้มสี งานของตัวหัวน็อตของตัวแผงหม้อน้ำด้านหน้านะครับไม่มีรอยขยับหรือการครับชนโครงสร้างของตัวด้านหน้าเพิ่มเติมมานะครับฝั่งขวาสติ๊กเกอร์มอกครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับโครงสร้างครับของตัวรูเจาะนะครับรูคมกลมๆสวยๆนะครับแบตเตอรี่ผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ครับคันนี้ถ้าเกินหกเดือนผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างครับห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้ารับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเราครับรับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจกับรถเก๋งอีโก้คาร์ครับสไตล์ซีดานสี่ประตูห้องขวางสุดประหยัดครับ กับพร้อมชุดแต่งคัสเกิร์ตรถคันครับต้องคันนี้ครับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง ครับ จี แอล ครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ เก้าพัน กับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับ หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับ ก็ฝากก่อนจากไปนะครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองนะครับ อี พี หน้านะครับ เรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับ สภาพเดิมสวยๆเราจะมานำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ